สวัสดีค่ะ เจาะทั่วไทยในวันนี้นะคะ ยังคงเป็นเทปพิเศษค่ะ เพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมไปเยือนบ้านพี่เมืองน้องของเรานะคะ นั่นก็คือที่เกาะมาเก๊านั่นเองค่ะ จะว่าไปแล้วนะคะที่ Senado Square ที่เราจะพาคุณผู้ชมไปนี้นะคะ ก็เปรียบได้กับสยามสแควร์ในบ้านเรานั่นเองค่ะ ที่นี่ถือได้ว่าเป็นศูนย์รวมของแหล่งช้อปปิ้งมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสินค้าแบรนด์เนมหรือว่าสินค้าแผงลอย มีของกินของฝากของที่ระลึกมากมาย และนอกเหนือไปจากนั้นนะคะ สถานที่นี้ค่ะยังถือได้ว่าเป็นสถานที่ที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของเกาะมาเก๊าอีกด้วยค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะว่าในช่วงที่ทีมงานเจาะทั่วไทยของเราเดินทางไปที่ Senado Square แห่งนี้เป็นช่วงเวลาเช้าค่ะ เราจึงไม่ได้เห็นบรรยากาศของผู้คนหรือว่านักท่องเที่ยวมากนัก แต่นี่ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่เราจะได้ชมสถาปัตยกรรม ตึกรามบ้านช่องของมาเก๊ากันแบบสบายๆค่ะ Senado Square แห่งนี้นะคะถูกสร้างขึ้นในราวช่วงศตวรรษที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ก็จะมีตึกที่สร้างตามสไตล์ของยุโรปตัวอาคารเป็นสไตล์นิโคคลาสสิกค่ะ ที่ทาสีพาสเทลอ่อนโยน สะท้อนให้เห็นถึงบรรยากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียน และเมื่อเดินมาถึงที่บริเวณทางเข้าของ Senado Square ก็จะพบกับลูกโลกโลหะ ตั้งอยู่กลางบ่อน้ำ มีความหมายว่าสถานที่แห่งนี้คือสถานที่ที่บ่งบอกถึงอารยธรรมตะวันตกกับตะวันออก หล่อหลอมเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัวค่ะ เดินถัดมาอีกนิด เราก็จะได้พบกับสำนักแห่งความเมตตาก่อตั้งโดยบาทหลวงคนแรกของมาเก๊าเมื่อปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อแสดงให้เห็นถึงการช่วยเหลือประชาชนทางด้านการรักษาพยาบาล สถานรับเลี้ยงเด็ก และสวัสดิการสังคมในรูปแบบต่างๆและเมื่อนักท่องเที่ยวเดินต่อเข้ามาภายใน Senado Square ก็จะได้พบกับโบสถ์เซนต์โดมินิกค่ะ เป็นอาคารสไตล์บาโรกโคโรเนียน มีลักษณะที่สวยงามมากๆโบสถ์เซนต์โดมินิกนี้นะคะ มีความสัมพันธ์กับคณะสงฆ์พระแม่มารีค่ะ และทุกๆวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ก็จะมีขบวนแห่แม่พระฟาติมา ส่วนจุดนี้ถือได้ว่าเป็นไฮไลท์ของ Senado Square นั่นก็คือซากประตูโบสถ์เซนต์ปอลค่ะ สำหรับซากประตูโบสถ์แห่งนี้นะคะ ก่อนที่จะถูกไฟไหม้อย่างรุนแรงเมื่อปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า เขาก็เคยเป็นโรงเรียนสอนศาสนา หรือว่าเป็นแหล่งเผยแพร่ศาสนาคริสต์แห่งแรกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเลยล่ะค่ะ แต่พอไฟไหม้ก็จะเหลืออยู่เท่าที่เห็นนี่แหละค่ะ คือตรงบริเวณประตูทางเข้าด้านหน้า และบริเวณที่เคยใช้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่อยู่ใต้ดิน ด้วยความยิ่งใหญ่และความสวยงามของประตูโบสถ์แห่งนี้ ทางการของเกาะมาเก๊าก็เลยได้มีการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี มีการบูรณะอยู่อย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้อยู่คู่และก็เป็นสัญลักษณ์ของเกาะมาเก๊ามาตราบจนทุกวันนี้ จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อย ทางองค์การยูเนสโกค่ะ ได้มีการประกาศให้ซากประตูโบสถ์เซนต์ปอลแห่งนี้ กลายเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม ซึ่งบริเวณก่อนถึงบันไดทางด้านหน้าโบสถ์ก็จะมีรูปปั้นของสาวจีน ยืนถือดอกบัว และก็กำลังมอบให้กับชายหนุ่มชาวตะวันตกค่ะ รูปปั้นนี้ได้รับการสร้างเมื่อครั้งที่โปรตุเกสได้มาทำการคืนเกาะมาเก๊าให้กับประเทศจีน ซึ่งถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความปรารถนาดี ระหว่างโปรตุเกสและก็ประเทศจีนค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าใครที่เดินชมสถาปัตยกรรมจนเหนื่อย แล้วก็รู้สึกหิวขึ้นมานะคะ ในช่วงเช้าค่ะ ขอแนะนำเลยนะคะ จะมีร้านขายโจ๊กพื้นเมืองอยู่ร้านหนึ่งนะคะ ร้านเขาเนี่ยแหละค่ะจะอยู่ในซอยเล็กๆ ตรงกันข้ามกับ Senado Square หาไม่ยากเลย ร้านนี้มีชื่อว่าอึ่มกาไว้นะคะ เป็นร้านที่ขายมาหลายสิบปีแล้วละค่ะ เจ้าของร้านก็คือคนนี้เลยชื่อว่าอลงค่ะ เขาพูดภาษาไทยได้ด้วยค่ะโจ๊กร้านนี้ต้องบอกว่ามีคนมาซื้อกันอย่างไม่ขาดสายเลยนะคะ บางคนเนี่ยก็เลือกที่จะนั่งทานกันที่ร้าน บางคนก็ขอห่อกลับบ้านไปด้วยค่ะ และสาเหตุที่ร้านนี้ได้รับความนิยมมากๆ ก็คงจะเป็นเพราะวัตถุดิบที่สดใหม่สะอาด เขาทำกันแบบชามต่อชามนะคะ สังเกตดูว่าเครื่องเนี่ยมีให้เลือกกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไส้ตับเนื้อหมูสับ เขานำมาปั้นเป็นก้อนๆ และก็เสิร์ฟพร้อมกับปาท่องโก๋น่าทานมากๆเลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะที่นี่เขายังมีวิธีการกินเครื่องที่ใส่มากับโจ๊กแบบพิเศษอีกด้วย นั่นก็คือเขาจะมีถ้วยค่ะ เอาไว้ใส่ซอสแล้วก็เครื่องปรุง จากนั้นเนี่ยนะคะก็จะใช้ไม้เนี่ยนะคะ จิ้มหมูสับปั้น หรือว่าไส้มาจิ้มกับซอสอีกทีนึงนะคะ แล้วก็ทานใส่ปากแบบนี้แหละค่ะ อร่อยมากๆเลยทีเดียวนะคะ เอาเป็นว่าราคา หนึ่ง ชามเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ เหรียญมาเก๊านะคะ ก็ประมาณ แปดสิบ บาทไทยค่ะ ใครที่ไปเที่ยวที่ Senado Square ก็อย่าลืมนะคะ แวะไปทานกันได้รับรองไม่ผิดหวังค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะคือเจาะทั่วไทยเทปพิเศษที่เราพาคุณผู้ชมไปเยือนมาเก๊าวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ